เอ้ยและแล้วความหมานก็บังเกิดแก่เราอุ้ยสามเอ้ย เอ้ย อุ้ย
อู้ไปไงครับ
ปาด ดอกสวยๆสวยๆจ้าพี่อ้าย มึงเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้าพบกันในวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องเขาเลาะปลาคือเก่าจ้า
ครับผมกับปลาบ้านน้องเมฆแล้วครับพี่น้องตำบลเนื้อขาอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลครับ
ไปจ้าดูน้ำสาวอยู่บ้านในเบิ่งใจพี่น้องมื้อนี้สิโศกสิมานซ้ำใดจ้า
ไปครับ
ตัวแดงจ้า เอ้ย ของเท่ สี่ดอกจ้ะ เฮ้ย
มันเป็นหาบ่
ห้ามบ่
คือจังเป็นสอนกันได้ดอก
อุ้ยแมนอีหลี อ้ายโคนเดียว เก็บมาแตะลุมดอกหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
อีกดอกจ้ะพ่น ตัวแดงจ้ะ มาหุมเดียวกันจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ อืมสองจ้ะ
ใครเป็นไงอยู่เนาะ
จ้ะ ไข่ความสวยๆเลยได้นี่ วันนี้ฝนตกหนักมังวิน อืมเท่าใดเท่าใด สอง อืมอยู่ลึก อ่ะข้างนี้อีกจ้ะ
เห็นแต่ตีนเพิ่นขาวๆครับ
หมู่เดียวกันจ้ะ อุ้ย
อู้
พี่อีกไอ้ไอ้ พี่ อ่า คือแล้วคือแล้ว อือ
จักสินำเฮ็ดหยังอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง
เกือบสิบเลยหรือว่าสิบแล้วบ่จักเนาะ ก่อแดงจ้า ถึงโผลเลย พุ่นน่ะดอกแบบงามจ้ะ อีกดอกจ้า สองจ้า อีกดอกจ้า สองดอกจ้า ดอกนึงจ้า สองดอกจ้ะ ดอกอ้ออ้อ เฮ้ย
เป็นสีไข่เนาะ
แม่นจ้ะ เอ้าอิหยังจะเป็นแนวนี้
สองดอกทีนี้
จะขี่หัวกันเลย ส่วนค่อยๆนะ ดอกนึงจ้ะ แดงจึ้งครึ่ง เห็นแบบแบบ โอ้สวย สีส้ม
เกือบเนาะ เกือบบ้านเลยครับ
เป็นของสาวยุ้ยแล้วจ้ะพี่น้องเป็นของสาวยุ้ยแล้ว เอ้ย และแล้วความหมานก็บังเกิดแก่เราพ่อปามี่เอ๋ย เอ้ย สวยๆพี่พี่ไอ้ไอ้มาพี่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  เบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง อ่าดุนไปน้ำกันสิจักดอกดุนไปน้ำกัน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยสาม พี่อีกไอ้พี่อีก เพิ่นเห็นแต่หัวเพิ่น
โอ้
อุ้ย สุดยอดใบอ่อนๆจ้าอ่ะเปิดออกเลยจ้ะพี่น้อง เรียบร้อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดจ้ะ
จิ้มน้ำกันครับ
มา มาจีบมาเล่าขาซอยกันบ้าน นี่ แบบนี้แม่ปามี่ชอบนี่
<laughs>
<laughs> หัวกระดังเด้อจ้ะบ้านนี่ นี่คักจ้ะ พอดีเลยเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ พอดีงามครับ
แค่นี้เลย โอ้ย จะแม่นนัดกัน เกิดพร้อมกันคัก
แต่สังก็สิว่าเป็นหมู่บ่
เนาะ พี่ อืม อือ ขึ้นนะใหญ่คักจ้า เอา มื่นตาหนึ่งจ้ะ เฮ้ย พร้อมสิมื่นตาเลย ขาวขาวอายขาวนั่น
โอ้
อุ้ยส
สี่
ี่ นี่ เป็นจุ่มจุ่มแมนบอตัวนี้ ว้ายพ่อแม่ อยู่บ่เลิกเนาะ สีเหลืองจ้ะ อืม สามเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ยพอดีเลย พอดีอีกแล้วพี่น้องสิว่าละโอ้ย ปาด
ไปไงครับ สวยเนาะ
สวยจ้ะ
นะ
อ่ะกันเป็นจุลุนี
อื่ม
เอ้ย โอ้ยใหญ่สำกำปั้นเลยจ้ะพี่น้อง ไข่ห่านจ้ะ พุ่นนะ นี่ ถ้าแม่นสามไข่บางหันเป็นจังสีอายเอ้ย
เขียวเนาะ
แก้วนะ มาทางนี้คือหน่อยเถอะสัน มันคือไข่ อ้าวหมูนี่หาจ้ะ สองไข่สามไข่กับสองจูม เฮ้ยดอกที่หกจ้ะ
ย้ายกันออกมาเนาะ
จ้ะอยู่ไกลหมูเน่ น้อยหนึ่ง อ้าวสนิทไหมจ้ะพี่น้องบ้านนี่ โอ่งนกจ้ะ ผี
วานบ่เห็นเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นไปได้จังใด
เป็นไปแล้ว
จูมใหญ่เลยนะ
สวยๆจ้าพี่อ้าย มึงเนี่ย งามค่ะ เกิดไหมจ้ะเกิดไหม คือหลุมแปลงแยง
เปิดไปตอง
อุ้ย เบิ่งนี่จ้ะพี่น้อง พี่ อืม พี่อีกได้
นี่ดิเอาแน่
เอ๊ะบอก พี่ โอ้เอาเธอสองเลยได้นี่ อุ้ย ออมเงาเลยจ้ะ พี่อ้ายทั้งพี่อีก
เห็นบ่
ทั้งพี่อีกสอง อืม พี่ว้ายคุกเข่าเกือบเต็ง คุกเข่าสิอย่างดีเด้อจ้ะ เห็นอีกบ่
นี่แน่ นี่แม่นบ่
อืม อุ้ยพี่คางโค้งใหม่ทั้งพี่อ้าย ดอกไงหมูแล้วนี่เนาะ
ไม่ค้างเหรอ
ไม่ค้างไม่ค้าง
นี่อีกครับ
เอาพ่อละเจ้าขอสิเอา อุ้ย
เห็ดตะไคร้ครับ
จูมใหญ่หนึ่ง
ใหญ่กว่านี้ก่อยอยู่ครับ
<laughs> ขาลายเลือดจ้า โอ้ยงามแห่งจ้ะองค์นก
นี่แม่น
โอ้ยพี่ไอ้แม่นบัดพี่บ้านนี่
อืม
พี่ เงื้องๆนี่แม่นบัด เอ้า
เอ๋ล่ะ
นี่เด้
<laughs> แม่นดอกเดียว
นี่เด้ แม่นดอกเดียวเนาะโอ้ยยังกี่ตัวกันดอกเว้ย
อืม
นี่อีก พอเราคู่กัน
คู่หนึ่งเนาะ
จ้ะ ลองดอกสวยๆอือใหญ่ค่ะ ตัวแดงจ้า องนกจ้า อีกได้
นี่ ดำดำมนมน
มูนมูน อีก ไม่สวยไม่เอา อู้สอง อีกดอกจ้า
แม่นอยู่บ่
แมน
ดอกนึง ดอกนึง
รุ่นนี้สวย อืม เอ้ย ปุ่นนะ ดอกกะสิบ่ใหญ่แห้งคือปลาบากเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
เป็นปลาโกเด้อจ้ะนี่ กอแดงจ้า มึงสิมีจักดอก เอ้า ใครนี่ถึกเตะอ้าย
<laughs>
กอแดงจ้า สองดอกจ้ะ ขอปะหมี่ไปเอารถจ้ะ พี่อีกดอกนึง เดี๋ยวจังตัดขาเนาะจ้ะ อุ้ยออกอยู่ดีค่ะ
นั่นแล้วจังไงได้บาน
แม่นจ้ะ ใหญ่กับไข่นะ นี่เอาเสือซองเลย ดอกจ้า เห็นแต่หัว หัวเห็นแต่หัวสิเป็นหยังเนาะ
อ้วนตุกปุกอยู่
อ้วนตุกปุก ลายเลือดจ้าหมู่หนึ่งเลยจ้ะในนี้ หมู่หา อือ จ้าเออ ใส่กันจังสีแม่จังสิบ่บังพี่น้อง ขาลายเลือดจ้า เป็นหมู่จ้ะ ขาลายเลือดเมือดเอ
ยังเหลือมงมงเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้มันเฮ็ดถึงเขากับดอกเพิ่นยองๆแนวใดดึ
เพิ่นงามทีละอ้าย
แม่นโพด
อืม ขาลายเลือดจ้า
ครับผมได้เวลากลับบ้านเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ามื้อนี้หมานเฮ็ดหลากหลายชนิดจ้ะพี่น้องแต่ว่าเห็ดละโงกก็ยังได้เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่จ้ะพี่น้อง ได้ได้ฟ้อนใจอยู่เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
เบิ่งผลงานโดยรวมเลยจ้า
ผลงานเฮาก็สิเป็นเห็ดกอเนาะขอนำเห็ดกอก่อนครับ
จ้าก็สิมีเห็ดกอจ้ะพี่น้องเห็ดละโงกขาว ขาวสิหลายกว่าเหลืองเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
แล้วก็ชนิดใหม่ที่ได้เก็บก็คือเห็ดองค์นกจ้ะพี่น้องออกใหม่จ้าเผิงขาลายจ้ะผลงานมื้อนี้พูนกระตาจ้า
ครับผมมื้อนี้ก็เขานำเห็ดกอก่อนเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
ใหญ่บ่ทันครับดอกเพิ่นบ่ใหญ่ปานใดก็เลยอวยใส่เห็ดละโงกเบิ่งเนาะ
จ้า
ก็ได้เก็บอยู่ครับเรื่อยๆอยู่
หลักๆก็สิได้ละโงกขาวเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้องพูนกระตาจ้ะพิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพอกันมื้อนี้ก็วันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พับกันใหม่คลิปหน้าจ้า
บ ครับผมลุ้นนำกันอีกเนาะที่เห็นออกมาใหม่ก็คือเห็ดองค์นกแล้วครับกำลังน้อยๆเนาะ
จ้า จ้า
กำลังโผล่ครับเห็ดละโงกก็ยังออกอยู่ครับพี่น้อง เห็ดกอก็ถือว่าพืชอยู่เนาะ
จ้า
เอาตาลุ้นกันคลิปใหม่มือใหม่ครับ